ผมได้เหรียญทองจากอาจารย์ปิงดาวองก็คือได้ทำคะแนนสังคมศึกษาสูงสุด top ประเทศในปีนั้นโอ้ยไปทิ้งข้อ 4 ตลาดเสรีไม่มีความสำคัญต่อสิ่งข้อ 5 ราคาสินค้าในตลาดเสรีถูกกำหนดโดยรัฐอ่ะผมตอบข้อ 4 มาศึกษาเดี๋ยว2เดี๋ยว5ดูไม่เกี่ยวจัดเลยว่ะมันหลอกเราเนี่ยว่า1อะถ้าถามประวัติศาสตร์เพิ่มทำไม อย่าให้ข้อสอบกินเรา
มีนาคม
ลืมไปก่อน
แต่ถือว่าเป็นคนผิดข้อยากคำถามแม่งซับซ้อนมาก
ยากจริง สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่มาจุทำข้อสอบกลับมาอีกแล้ว นี่ห่างหายกันไปนานแฟนๆเรียกร้องแล้วก็ทีมงานผมเรียกร้องด้วยว่าพี่มาไม่ค่อยได้บริหารสมอง <laughs> ช่วงนี้ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเรากลับมาทำข้อสอบ แต่ว่าเป็นข้อสอบที่มีสาระเลย ก็คือเป็นข้อสอบ O-NET แต่เป็นวิชาสังคมศึกษา ต้องเล่าก่อนนะว่าสมัยที่ผมสอบ O-NET ในช่วงม.6 เนี่ยผมได้เหรียญทองจากอาจารย์ปิงดาวองก็คือได้ทำคะแนนสังคมศึกษาสูงสุด top ประเทศในปีนั้น เอาจริงนะคือเรียนบัญชีมาตอนนี้ยังลืมเลย <laughs> แต่ย้อนกลับไปช่วงเข้ามหาลัยไม่รู้วันนี้จะลืมเปล่าเดี๋ยวมาดูกันว่าจากที่เคยได้ top ของประเทศเนี่ยแล้ววันนี้จะมาทำข้อสอบ O-NET จะเหลือได้กี่เปอร์เซ็นต์จะบอกว่าวันนี้ขอไม่ใช้กระดาษล่าสุดพี่ผมไปตรวจมาไปภูมิแพ้
ที่ไป test หยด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 อย่างเงี้ยนะ
หยด ผมแพ้กระดาษผมแพ้กระดาษ แต่แพ้เฉพาะ A4 A3 ได้
พ็อกเก็ตบุ๊กอะไรอย่างงี้ที่แบบ
แบงค์ได้แบงค์
แบงค์ได้
ได้
หนังสืออะไรแบบได้หมดแต่ A4 ไม่ได้
ได้ แต่แพ้ A4 ไม่ได้
แล้วทำไงทำข้อสอบไงวันนี้
ผมก็เลยเตรียมมาผมจะทำใน
เฮ้ย
นี่ MacBook Air M3 เบาบางพกพาสะดวกง่ายสุด
ใช้ตัวนี้เหมือนกันเวลาไปเปิดเพลงเพราะว่าเบา
ๆใช่ เบาเลยคือเปิดเสร็จก็พิ้วได้อะคือไม่ได้รู้สึกว่าต้องเอาคอมไปเก็บที่รถก่อนคือสามารถถือแล้วก็พี่ปิ้นอยู่ในผับได้เลยอะเวลาเปิดเพลงเสร็จ
กูไม่วางไว้วะ
เดี๋ยวหายเดี๋ยวหาย ไม่แต่ผมจะบอกว่าถ้าไหนใช้มานะ MacBook Air ตัวเนี้ยคือเหมาะกับแบบสายงานพวกเรามากเลยงาน Entertainment Production อะไรเงี้ยหรือว่าน้องๆนักศึกษาก็เหมาะเวลาเราแบบอยากไปทำรายงานที่ร้านกาแฟหรือนอกสถานที่ก็คือง่าย แต่ว่าสีอันนี้สวยมากนะทองทอง
มันออกแบบเหลืองแบบไปทางโทน warm ๆหน่อย
ทำเลยดีกว่าแต่ว่าเดี๋ยวนะกิ๊กอันนี้ใช้ iPad ป่ะช่วย AirDrop ไหมพี่หน่อย เฮ้ยได้แล้ว
เฮ้ยเร็วเกิน
เฮ้ย โอ้โห เดี๋ยวทำแจกดีกว่า
เขาแจกเลยโอ้โหตัวมันหนักมาก
เอา 1 ล้านซับ
เบื่อแล้วเหรอ
1 ล้าน sub
เอาตัวเล็กๆได้ป่ะ
ตัวเล็กได้อะได้
หลังจากที่คุณมาจุได้ลั่นวาจาไว้ในคลิปก่อนหน้านะครับผมเองก็ต้องขอรายงานว่าขณะนี้เนี่ยช่องมีนาคมเดินทางถึง1ล้านซับแล้วครับคุณมาจุนะครับฝากมาบอกว่าต้องขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ร่วมกันสนับสนุนให้มาถึงจุดนี้นะครับผมต้องขอบอกทุกท่านว่าขณะนี้นะครับ จี้ทองคำรูปพ็อกบาก็ได้ผลิตเสร็จเรียบร้อยแล้วครับลำดับต่อไปนะครับผมขออนุญาตประกาศกติการ่วมสนุกเพื่อลุ้นจี้ทองคำพ็อกบากันนะครับโดยให้คุณผู้ชมเนี่ยแชร์ภาพหรือว่าวิดีโอผ่านทางช่องทางออนไลน์ของคุณไม่ว่าจะเป็น Instagram Facebook หรือว่า TikTok เพื่อแสดงออกว่า คุณดูช่องมีนาคมตอนไหนกันบ้าง ได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตอนกินข้าวอาบน้ำเล่นบ้านผีสิงหรือกระโดดบันจี้จัมป์ พร้อมติดแฮชแท็กนะครับมีนาคมล้านซับ รวมถึงเขียนบอกว่าทำไมถึงชอบดูช่องมีนาคมคอนเทนต์ของใครโดนใจทีมของเรานะครับรับไปเลยนะครับจี้ทองคำพอกบาร์ เราแจกทั้งหมดจำนวน5รางวัลครับ ร่วมสนุกกันได้ตั้งแต่วันนี้นะครับถึงวันที่30กันยายนนี้และเราจะประกาศผลผู้โชคดีนะครับในวันที่10ตุลาคมสามารถติดตามรายละเอียดของกิจกรรมนี้เพิ่มเติมได้ทุกช่องทาง ของช่องมีนาคมครับ ก่อนจากกันไปนะครับผมขอฝากไว้นะครับ เพราะทุกที่คือมีนาคมผมสมีนาคมรายงาน ซึ่งข้อสอบสังคม O-NET ก็คือเป็นระดับแบบม.6 ก็คือเข้ามหาลัยก็คือหมวดละ4ข้อรวม20ข้ออันนี้คือพี่เอาข้อสอบปีไหนมาเนี่ย
ใช่ จากปี66ก็คือล่าสุดเลย แล้วพี่ก็เอาข้อสอบตัวอย่างเนี้ยไปให้ AI วิเคราะห์ให้ออกแบบข้อสอบออกมาเพิ่มอีก3ข้อในแต่ละหมวด
AI ทำเหรอ
ใช่โดยอ้างอิงจากเนื้อหาการเรียนระดับเดียวกับที่ใช้ในข้อสอบก็คือมัธยมศึกษาปีที่6
ซึ่ง AI ก็ไปอ่านหนังสือหมด
ก็ไปอ่านหนังสือแล้วก็ทำออกมาให้เป็นข้อสอบอีก3ข้อก็คือจะมีข้อแรกของทุกหมวดจะเป็นข้อสอบจริงจากสสสที่เขาลงไว้ให้ดูเป็นตัวอย่างในเว็บ
แต่ที่เหลืออีก3ข้อคือ AI
ใช่ก็คือ20ข้อมาจะได้กี่ข้อ
เริ่มเลยดีกว่า20ข้อคือตอนนั้นเนี่ยผมจำได้ผมได้ประมาณ80กว่าคะแนน
เท่ากับว่าอันนี้ก็ต้องควรได้สักประมาณ18ข้อ
18 16ขึ้นไปก็จะภูมิใจแล้วแต่ว่ายากเอาเป็นว่าน้องๆที่กำลังเตรียมสอบหรือเตรียมตัวสอบโอเน็ตก็ทำไปพร้อมกันได้นะถือว่าแบบทวนๆกันไปอ่ะหมวดแรกหมวดหลักกฎหมาย
16 ใช่ได้10
ข้อที่1นายบอยอายุ17ปีต้องการทำสัญญาซื้อรถจักรยานยนต์โดยไม่มีผู้ปกครองข้อใดถูกต้องที่สุด 1. นายบอยสามารถทำสัญญาได้เองเพราะมีอายุมากกว่า16ปีข้อ 2 นายบอยต้องได้รับอนุญาตจากผู้ปกครองในการทำสัญญาข้อ 3 นายบอยสามารถทำสัญญาได้เพราะมีรายได้เพียงพอข้อ 4 นายบอยเป็นผู้บรรลุนิติภาวะและสามารถทำสัญญาได้ข้อ 5 นายบอยต้องรอให้มีอายุครบ18ปีถึงสัญญาได้เองมี5 choice ด้วยเหรอโทษ อันนี้เป็นสัญญาซื้อขายอะเนาะคิดว่า17อะยังไม่ถึงนะเนี่ยต้อง18หรือเปล่าวะสัญญาซื้อขายอะข้อ3ตัดทิ้งเลยรายได้เพียงพอไม่ได้ไม่งั้นแบบเด็ก10ขวบที่มีรายได้เพียงพอก็ซื้อได้ถือว่าไม่ได้ข้อ2ต้องได้รับอนุญาตจากผู้ปกครองในการทำสัญญาไม่มันไม่ได้เป็นการอนุญาตข้อ4ก็ไม่ใช่1กับ4เนี่ยใกล้ๆกันข้อ5ครับนายบอยต้องรอให้มีอายุครบ18ปีจึงทำสัญญาเองได้
ถูกต้อง
ถูกต้องโอ้โห
ตามกฎหมายไทยนายบอยยังไม่บรรลุนิติภาวะเต็มที่ก็คือ18ปีคือต้องได้รับการอนุญาตจากผู้ปกครองถึงจะทำสัญญาได้แต่ว่าในโจทย์มันคือต้องการทำโดยไม่มีผู้ปกครอง ก็คือถูกต้องนายบอยต้องรอให้อายุ18ครับผม
ข้อ2อันนี้ AI ใช่ไหมข้อใดถูกต้องที่สุดเกี่ยวกับการรับมรดกในกฎหมายไทยข้อ1บุคคลอายุ16ปีสามารถรับมรดกได้โดยไม่ต้องมีผู้ปกครองข้อ2บุคคลอายุ20ปีสามารถเขียนพินัยกรรมได้เองข้อ3มรดกจะถูกแบ่งให้ลูกหลานก่อนเสมอข้อ4ผู้รับมรดกต้องเป็นญาติสายตรงของผู้ตายเท่านั้นข้อ5การรับมรดกต้องมีพินัยกรรมทุกกรณีข้อ5ตัดทิ้งคือบางทีเขาไม่ได้ทำพินัยกรรมไว้เนี่ยตามละครเนี่ยมันก็จะเกิดการแย่งชิงกันข้อ3เนี่ยตัดทิ้งนะจะต้องถูกแบ่งให้ลูกหลานก่อนเสมอ ไม่ใช่ไม่ได้บางทีมันให้เมียก่อนหรือเปล่านะข้อ3ตัดทิ้งข้อ5ตัดทิ้งไอ้บุคคลอายุ16ปีสามารถรับมรดกได้โดยไม่ต้องมีผู้ปกครองอันนี้มีแววแต่รู้สึกว่าข้อ2เนี่ยบุคคลอายุ20ปีเขียนพินัยกรรมได้เองแต่ไม่ได้หรือเปล่าปกติสังเกตว่าตามละครหรือซีรีส์เนี่ยเขาต้องมีทนายมาเก็บบันทึกมีวิดีโออะไรเงี้ยผู้รับมรดกต้องไม่ญาติสายตรงของผู้ตายทำไม่เกี่ยวเราสามารถเขียนพินัยกรรมให้ใครก็ได้เหมือนที่เขียนให้ยาดาในสืบสันดานถูกไหมเนี่ยดูละครให้เป็นประโยชน์ก็เขียนให้ใครก็ไม่รู้เนี่ยแม่บ้านในบ้านเนี่ยผมว่าข้อ1บุคคลอายุ16ปีสามารถรับมรดกได้โดยไม่ต้องมีผู้ปกครอง
ถูกต้อง เวลาเราทำข้อสอบตอนเด็กเราจะชอบโดนข้อสอบหลอกใช่ไหม ข้อนี้จริงๆที่มาสับสนนะว่าอายุ20ปีเขียนพินัยกรรมได้มันก็ถูกก็คือเขียนได้แค่ต้องมีสติสัมปชัญญะครบถ้วน
อ๋อ
แต่ว่าคำถามมันถามเกี่ยวกับการรับมรดก
ถ้าบอกว่าอันเนี้ยมันเรื่องพินัยกรรม
เออ
มันเป็นหลอกว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องมรดกเลย
เอออันนี้
ข้ออื่นมีคำว่ามรดกใน
เออ
ช้อยอ๋อ
คือเกี่ยวกับการรับเพราะฉะนั้นข้อนี้จะตรงที่สุดเพราะว่าพินัยกรรมมันเป็นการเขียนให้
จอดข้อ3ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับสิทธิในการเลือกตั้งบุคคลอายุ18ปีมีสิทธิ์เลือกตั้งโดยไม่ต้องลงทะเบียนข้อ2บุคคลอายุ20ปีมีสิทธิ์เลือกตั้งในระดับชาติเท่านั้นข้อ3บุคคลอายุ18ปีต้องลงทะเบียนเพื่อใช้สิทธิ์เลือกตั้ง1กับ3เนี่ยมันย้อนแย้งกันเองยังไงเดี๋ยวเรามาเลือกกันเพราะว่าน่าจะอยู่ในนี้แหละข้อ4ผู้ไม่มีถิ่นฐานที่อยู่ถาวรไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งถูกต้องข้อ5บุคคลที่ถูกตัดสิทธิ์ทางกฎหมายจะไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งตลอดชีวิตข้อนี้งงนะเนี่ยเดี๋ยวนะข้อ1ถูกเพราะว่าเขาส่งจดหมายมาบ้านเราไม่ต้องลงทะเบียนแต่ข้อ3คือเราไปหน้าคูหาแล้วเราลงทะเบียนเซ็นชื่อเพื่อใช้สิทธิ์เลือกตั้งมันถูกทั้งคู่เว้ยอันเนี้ย AI มันเอาเรื่อง เดี๋ยวนะข้อ3อ่ะบุคคลอายุ18ปีต้องลงทะเบียนเพื่อใช้สิทธิ์เลือกตั้งข้อนี้ถูกต้อง
ถูกต้อง
โอ้โห
อืม คือก็อย่างที่มึงคิดคือ AI มันมองว่ามีสิทธิ์เลือกตั้งโดยที่ไม่ต้องลงทะเบียนหมายถึงว่ามึงเดินเข้าไป
ไม่ได้
คูหาแล้วมึงหยิบบัตรแล้วกาเลย
อ่า
เอออย่างนั้นน่ะไม่ได้คือมึงไปถึงมึงต้องไปหาเลขตัวเอง แล้วเพื่อไป
อ่า
confirm ว่านี่ตัวจริงนะลงทะเบียนข้อมูลตรงครบถ้วนถึง
อืม
ก็เท่ากับว่าอันนี้ถูกต้องที่สุด
อืมไปต่อ
ข้อ 4
ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับการทำสัญญาซื้อขายที่ดิน 1. การซื้อขายที่ดินต้องทำสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรเท่านั้น ข้อ 2 ผู้เยาว์สามารถทำซื้อขายที่ดินได้หากมีผู้ปกครองอนุญาต ข้อ 3 สัญญาซื้อขายที่ดินสามารถทำได้ด้วยวาจา ข้อ 4 บุคคลทุกคนสามารถซื้อขายที่ดินได้โดยไม่ต้องมีเอกสารใดๆ3 4ผิดแน่ๆดูแปลกสุดๆใครจะไปซื้อขายที่ดินแบบเฮ้ยกูมีที่ดินอารีซอย1เอาเปล่าเอาไม่ได้แล้วเหรอข้อ 5 การซื้อขายที่ดินต้องรับอนุญาตจากศาลในทุกกรณีไม่เกี่ยวนะข้อ 5 ไม่ต้องผ่านศาลก็ได้หรือเปล่ามันต้องมีโฉนดไงเราต้องไปแบบไปโอนโฉนดอ่ะงั้นตอบข้อ 1 การซื้อขายที่ดินต้องทำสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรเท่านั้น
ถูกต้องครับ ข้อสอบแนวแบบแม่งมาแน่ๆจนแน่เกินไป
มันแน่เกินไปจนแบบหลอกกูเปล่าวะวาจาอะไรเงี้ยไม่มีเอกสารอันนี้ดูง่ายอันนี้รู้สึกว่าชัวร์อยู่แล้วว่าการซื้อขายที่ดินมันต้องไปทำที่กรมที่ดินอะไปโอนโฉนดอะไรกันอะ
อืม อืม ส่วนผู้เยาว์คือต้องให้บิดามารดาเป็นผู้ใช้อำนาจปกครองทำนิติกรรมซื้อแทน
เฮ้ย
หมวดแรกผ่านไป
หมวดแรกเต็มครับ
เป็นไงข้อสอบ AI ผมทำงานโอเคไหม
ดีนะ AI รู้สึกว่ามีข้อหนึ่งอะหลอกเก่งหลอกเก่งมากแต่ว่าข้อหลังๆเนี่ยรู้สึกว่ายังชั้นเชิงน้อยไปหน่อย
<laughs> เดี๋ยวดูหมวดอื่น
หมวดอื่นป่ะหมวดเศรษฐศาสตร์
หมวดนี้ต้องเซียนสุดเปล่าเด็กบัญชีอ่ะ
อย่าไปพูดผมเรียนบัญชีไงผมไม่ได้เรียนเศรษฐศาสตร์ไง
อ่า
ใกล้ๆกัน
ปีหนึ่งมันมีนี่
มี
<laughs>
ข้อ 5 เมื่ออัตราแลกเปลี่ยนระหว่างไทยและซาอุลดลงจาก 9.78 ต่อ 1 ริยาลซาอุเป็น 9.42 ถ้าบอกว่าโจทย์ที่บอกมาเนี่ยก็คือค่าเงินไทยเนี่ยแข็งขึ้นมันเลยใช้เงินน้อยลงในการแลกไปหรือว่าซาอุเขาก็อ่อนลง ข้อ 1 ผู้นำเข้าชาวไทยนำเข้าสินค้าจากซาอุเพิ่มขึ้น ข้อ 2 ผู้ส่งออกชาวไทยส่งออกสินค้าไปซาอุเพิ่มขึ้น ข้อ 3 ผู้นำเข้าและผู้ส่งออกชาวไทยจะมีการค้ากับซาอุดิอาระเบียเพิ่มขึ้น ข้อ 4 นักท่องเที่ยวชาวไทยจะเดินทางไปท่องเที่ยวซาอุดิอาระเบียลดลง ข้อ 5 นักท่องเที่ยวซาอุจะเดินทางเข้าไทยเพิ่มขึ้น อันเนี้ยค่าเงินไทยแข็งขึ้น เท่ากับว่าเราจะเอาของไปขายที่ซาอุเนี่ยเราจะได้เงินน้อยลง แต่ว่าเราจะเอาของเข้าจากซาอุเนี่ยเราจะได้ของมาถูกลง
อืม
ข้อ 1 ถูก ข้อ 2 ไม่ ข้อ 2 ผิด ข้อ 3 ไม่ เฮ้ยข้อ 4 เหมือนจะถูกนะ ชาวไทยไปเที่ยวซาอุลดลง อ๋อไม่ใช่ต้องเที่ยวเพิ่มขึ้นเพราะเที่ยวถูกลง ข้อ 1
อืม
คือของจะนำเข้ามากขึ้นเพราะว่าของจะถูกลงมา
ถูก
อันนี้อธิบายได้เลยเฉลยได้เองคือพอค่าเงินเราแข็งขึ้นใช่ไหมเราได้ของจากซาอุมาสมมติเขามา1ริยาลซาอุ เราก็จะซื้อของได้ถูกลงเพราะว่าค่าเงินเราแข็งขึ้นแต่ถ้าเราส่งออกกลับกันส่งออกออกไปปุ๊บเราก็จะขายของได้ถูกลงเหมือนกันเราต้องเน้นนำเข้ามากขึ้นนะ
โอเค
ไปข้อ 6 ข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับตลาดเสรี 1. รัฐบาลมีบทบาทหลักในการควบคุมราคาสินค้าในตลาดเสรี ข้อ 2 ราคาสินค้าในตลาดเสรีถูกกำหนดโดยความต้องการและอุปทาน ข้อ 3 ตลาดเสรีเป็นระบบที่รัฐควบคุมโอ้ไปทิ้ง ข้อ 4 ตลาดเสรีไม่มีความสำคัญต่อสิ่งข้อ 5 ราคาสินค้าในตลาดเสรีถูกกำหนดโดยรัฐง่ายมากครับข้อนี้ตอบข้อ 2 ครับเป็นคำตอบสุดท้าย
ถูกต้องครับผม
กำหนด demand supply ครับ
แบบเป็นข้อสอบแบบให้เราสบายหัว
สบายหัวอันนี้มันจะมีอัตราเร่งของข้อสอบนี้ข้อนี้เราต้องไปไวเพราะว่าในห้องสอบเราต้องไปไวมาก
เออ อธิบายอุปสงค์อุปทานให้น้องฟัง
อุปสงค์อุปทานก็คือง่ายๆเลยก็คือเวลาสินค้าเรามันเหมือนคน2คนมาดีลกันแบบว่าสมมุติเราต้องการจะซื้อของชิ้นนี้เรามีในใจและ3 บาทสมมติเขาอยากขาย 3.5 อย่างเงี้ย
อืม
มันก็ถือว่าไม่ตัดกันเนี่ย
อืม
การซื้อขายมันจะเกิดขึ้นเมื่ออุปสงค์อุปทานตัดกันก็คือทุกคนพอใจที่3 บาท
อืมข้อต่อไปครับ
ข้อ 7 การเพิ่มขึ้นของดอกเบี้ยธนาคารมีผลกระทบต่อข้อใดมากที่สุด 1. การฝากเงินธนาคารเพิ่มขึ้น ข้อ 2. การกู้เงินเพื่อลงทุนเพิ่มขึ้น ข้อ 3 ราคาสินค้าลดลง ข้อ 4 การจับจ่ายใช้สอยของประชาชนเพิ่มขึ้น ข้อ 5 การส่งออกของประเทศเพิ่มขึ้น ราคาสินค้าลดลงผิด กู้เงินผิด จับจ่ายใช้สอยของประเทศเพิ่มขึ้นผิด เพราะว่าดอกเบี้ยมันสูง การส่งออกประเทศเพิ่มขึ้นผิด ข้อ 1 แหละ การฝากเงินธนาคารเพิ่มขึ้นไง
ใช่ถูกก็เสียเวลามาก
คือมันลังเลเพราะว่าอันเนี้ยเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในโลกทุกวันนี้ก็คือที่ผ่านมาตลาดหุ้นมันไม่ดีการกู้เงินมาลงทุนธุรกิจมันน้อยเนี่ยเพราะว่าดอกเบี้ยเนี่ยมันสูงขึ้นแล้วเขาก็เลยแบบไม่อยากจะกู้เงินเพื่อมาเสียดอกเบี้ยเยอะคนเราอยากเสียดอกเบี้ยน้อยถูกป่ะแต่พอเนี่ยเดี๋ยวเศรษฐกิจมันจะเป็นกับตลาดหุ้นกลับมาดีธุรกิจกลับมาขยายเพราะเมื่อดอกเบี้ยเนี่ยเขาปรับลดลงคนก็จะเริ่มแบบลงทุนมากขึ้นแหละแต่การที่บอกว่าอ้าวแล้วทำไมเฟดถึงต้องขึ้นดอกเบี้ยล่ะเพื่อไม่ให้คนลงทุนล่ะเพราะว่าที่ผ่านมาเงินมันเฟ้อ ค่าเงินมันลดลงเขาต้องเอาเงินออกจากระบบเขาเลยต้องเก็บผ่านดอกเบี้ยตัวเนี้ย อะไรประมาณนั้นคอนเซปต์นะอันนี้ถูกไม่ถูกอย่าว่ากันแต่ว่าอธิบายเร็วๆข้อ
อืม
8 การขึ้นค่าแรงขั้นต่ำมีผลต่อเศรษฐกิจอย่างไรคำตอบที่ถูกต้องคือข้อใดข้อ 1 ช่วยลดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจในระยะยาวอันนี้ก็ถูกนะเราเคยทำคลิปค่าแรงขั้นต่ำไปด้วยอันนี้ก็มีส่วนนะข้อ 2 ทำให้ต้นทุนการผลิตของธุรกิจขนาดเล็กสูงขึ้นข้อ 3 ส่งเสริมให้คนทำงานมีความสุขและประสิทธิภาพข้อ 4 ก่อให้เกิดการย้ายฐานการผลิตไปต่างประเทศข้อ 5 เพิ่มแรงกดดันทางเศรษฐกิจต่อประชาชนทุกชนชั้นหูยคือข้อสอบอันเนี้ยจะบอกว่ายากมากเพราะว่า
ถูกต้องที่สุดน่าจะเป็นแบบ exactly เลย
คือจริงๆทุกข้อที่กล่าวมาเนี่ยคือมันมีความแบบไม่มีข้อไหนผิดซะทีเดียวอะแต่ว่าเขาถามว่าถูกต้องที่สุดข้อ 1 ไม่น่าใช่ข้อ 5 เนี่ยไม่ใช่เอ๊ะจริงๆข้อ4อ่ะก็มีผลเขาย้ายฐานหนีเพราะว่าค่าแรงขั้นต่ำเราสูงขึ้นต้นทุนการผลิตเขาสูงขึ้นอ่ะผมตอบข้อ 4 มา เดือนสามเดือนสองเดือนสองอะ ถูกถูกถูกเอ้ย
เพราะมันเกิดขึ้นทันทีไงชัดเจนแต่ว่าการย้ายฐานการผลิตอ่ะมันยังไม่ได้เกิดขึ้นนะการขึ้นปรับขึ้นเออ
เดี๋ยวนั้น เขาบอกให้เป็นเราลดการค่าภาษีโรงงานเขาได้
เออใช่
อะไรอย่างนี้โอเค
แต่ต้นทุนขึ้นเลย
โหย AI นี่เราไปชี้ช่องให้คนออกข้อสอบไป ถ้าอนาคต AI ออกอย่างเงี้ย
กูว่าเขาใช้กันอยู่แล้วมั้ง
เอาเหรอถือว่าหมวดเศรษฐศาสตร์เต็มนะครับ
โอเค
มาหมวดประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาคือมันยังแบบใช้การวิเคราะห์ได้แต่ว่าประวัติศาสตร์เนี่ยความจำและข้อ9
ข้อนี้เป็นจากสทศ
ข้อใดเป็นปัจจัยสนับสนุนให้เกิดการสำรวจทางทะเลของชาวตะวันตกในคริสตศตวรรษที่ 16 ถึง 17 ข้อ 1 การแสวงหาเส้นทางทางการค้าทางทะเลใหม่ภายหลังการยึดครองกรุงคอนสแตนติโนเปิลของออตโตมันข้อ 2 การทำหลักการภาระหน้าที่ของคนผิวขาวเพื่อสร้างความศิวิไลซ์ให้แก่ชาวพื้นเมืองในที่อันนี้ไม่ใช่ข้อ 3 แสวงหาพันธุ์พืชและพันธุ์สัตว์เพื่อรองรับการขยายตัวของตลาดภายในทวีปยุโรปข้อ 4 แสวงหาดินแดนใหม่เป็นแหล่งระบายประชากรที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในทวีปยุโรปไม่ใช่ข้อ 5 แสดงสัญญานุภาพทางการทหารและสร้างเกียรติภูมิชาติเหนือของโลกตะวันออกค้าขายเว้ยหนึ่งอะโปรตุเกสข้ามมาประเทศแรกอะข้ามมาแล้วก็ไม่รู้ว่าเจอญี่ปุ่นแล้วก็ติดอยู่ในญี่ปุ่นที่โอซาก้าแล้วก็หลงรักกับผู้หญิงคนหนึ่งในญี่ปุ่นมั่วหมดแล้วอันนี้ไม่รู้เลยแต่ว่าหนึ่งแล้วกันนะการค้า
ถูก
เฮ้ยการค้าเหรอ
มันมีเหตุผลอยู่ก็พอกรุงคอนสแตนติโนเปิลโดนยึดครองเส้นทางการค้าเก่าเลยโดนตัดขาดเขาก็เลยต้องหาเส้นทางใหม่มันก็เลยกลายเป็นการออกไปสำรวจเส้นทาง
งั้นก็ถือว่าฟุกคิดไปก่อนว่าเดินเรือคือค้าขายกับศาสนา
หมวดนี้ก็คิดว่าจะฟุกเลย
ฟุกข้อ 10 เหตุการณ์ใดเป็นปัจจัยสำคัญทำให้เกิดสงครามโลกครั้งที่2ออตโตมัน <laughs> ตัดทิ้งข้อ 1 ข้อ 2 การเติบโตของลัทธิฟาสซิสต์ในยุโรปข้อ 3 เปิดตัวเรือรบยุคใหม่ข้อ 3 ไม่ใช่ข้อ 4 การขยายตัวของลัทธิคอมมิวนิสต์ในเอเชียไม่ใช่ข้อ 5 การค้าของยุโรปไปยังเอเชียไม่ใช่สิข้อ 2 ไงการเติบโตของลัทธิฟาสซิสต์ในยุโรป
ถูก
อันนี้ไม่ยากก็ฮิตเลอร์
ใช่ในเยอรมันและอิตาลีเป็นปัจจัยสำคัญที่นำไปสู่การระเบิดของสงครามโลกครั้งที่สองครับ
ข้อ 11 การปฏิวัติอุตสาหกรรมในศตวรรษที่ 19 ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงใดมากที่สุด 1. เพิ่มขึ้นของประชากรเมืองไม่ใช่ข้อ 2 เสื่อมสภาพของทรัพยากรธรรมชาติข้อ 3 เกิดขบวนการปฏิวัติทางการเมืองข้อ 4 การแผ่ขยายอิทธิพลของจักรวรรดินิยมข้อ 5 การเปลี่ยนแปลงระบบการค้าในเอเชียว้าข้อ 1 การเพิ่มขึ้นของประชากรเมือง
ถูก เหตุผลก็อย่างที่พูดมาเลยเพราะว่าแบบมันมีความเจริญแล้วก็มีงานมีอะไรคนก็ไหลเข้ามามีย้ายถิ่นฐานเข้ามาจากชนบท
Yeah มันก็เหมือนทุกวันนี้กรุงเทพหรือ
เหมือนไทยสมัยก่อน
หัวเมืองชลบุรีมีอะไรอ่ะนิคมอุตสาหกรรมเขาก็คนเยอะอะไรเงี้ยเจริญข้อ12ในยุคปัจจุบันการถกเถียงเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงชื่อถนนหรืออนุสาวรีย์ที่เกี่ยวข้องกับบุคคลสำคัญในอดีตที่มีส่วนร่วมในการกดขี่กลุ่มคนพื้นเมืองมีเพิ่มขึ้นข้อใดสะท้อนให้เห็นการเปลี่ยนแปลงทางสังคมที่ดีที่สุดโอ้โหนี่
คนก็จะเยอะ
AI คิดเนี่ยลึกซึ้งว่ะ 1. การรักษาประวัติศาสตร์เพื่อไม่สูญหายไป 2. ฟื้นฟูความยุติธรรมให้กับกลุ่มคนที่เคยถูกกดขี่ข้อ 3 ทำลายมรดกทางวัฒนธรรมที่สืบมาข้อ 4 การยอมรับความผิดพลาดในอดีตของผู้นำ 5. การแก้ปัญหาความไม่เท่าเทียมกันในปัจจุบันเหมือนจะข้อ 5 เลยเนี่ย2อ่ะไม่ใช่ 3 ไม่ใช่ 4 ไม่ใช่คิดว่านะ1กับ5 5ดูไม่เกี่ยวจัดเลยว่ะมันหลอกเราเนี่ยว่า1อ่ะรักษาประวัติศาสตร์เพื่อทำไม อย่าให้ข้อสอบกินเรา ลืมไปก่อนข้อ5ว่ะไม่รู้ผิดแน่เลย
ผิด ข้อสอง
เฮ้ย
คือเขาพูดถึงการถกเถียงเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงชื่อหรือถนนสมมุติว่าชื่อคนนี้ปัจจุบันสังคมคุยกันแล้วว่าคนนี้ไม่โอเคอะไรเงี้ยอ่ะ ก็อยากให้ถอดชื่อเขาออก
อ๋อเพิ่งไปค้นพบว่าเขาทำเรื่องไม่ดี
เออ อ่าใช่อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
จบไป
เชี่ยผิด
แต่ถือว่าเป็นคนผิดข้อยากคำถามแม่งซับซ้อนมาก
ยากจริงโหอันนี้เหมือนสอบในระดับมหาวิทยาลัยแล้วนะ
เออ
อันนี้หมวดภูมิศาสตร์ค่อนข้างจะมั่นใจเป็นคนชอบภูมิศาสตร์ปะ
มาครับข้อแรก
ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับภูเขาไฟปะทุไม่มั่นใจแล้ว ภูเขาไฟมีพลังส่วนใหญ่อยู่แนววงแหวนแห่งไฟบริเวณมหาสมุทรแอตแลนติกข้อ 2 ภูเขาไฟสงบเป็นภูเขาไฟที่ไม่มีการปะทุอีกต่อไปข้อ
อืม ปะทุ
3 การปะทุแบบพลิเนียนเป็นการปะทุที่รุนแรงน้อยที่สุดลาวาเหลวสะสมกันเกิดเป็นภูเขาไฟรูปโลกภูเขาไฟปะทุเกิดจากแมกมาภายในโลกและแรงอัดของแก๊สร้อนดันแทรกออกไปตามปล่องหรือรอยแตกของเปลือกโลก 5. เมื่อได้รับแจ้งเตือนภัยภูเขาไฟปะทุควรหลบไปที่อาคารที่แข็งแรง ข้อ 5 ตัดทิ้งก่อนข้อ 1 ตัดทิ้งเพราะว่าคิดว่าเป็นแปซิฟิกแต่ข้อ 4 เหมือนจะใช่สุดนะ
พิเนียนแรง
ปะทุแมกมาภายในโลกและแรงอัดของแก๊สร้อนดันแทรกออกไปตามปากปล่อง 4
ถูก
นี่แล้วก็เสริมให้ด้วยว่าถ้าแมกมาเด้งออกมาแล้วระหว่างมันเย็นเนี่ยมีอากาศแทรกเนี่ยจะเกิดรูพุนและเย็นเป็นหินที่ชื่อว่าพัมมิส
นี่ <laughs> อ่ะต่อไปเมื่อกี้พูดมาแล้วด้วย
วงแหวนแห่งไฟ Ring of Fire คือเขตที่มีกิจกรรมทางภูเขาไฟและแผ่นดินไหวมากสุดในโลกเขตใดที่ไม่ได้อยู่วงแหวนแห่งไฟจำได้ว่ามันอยู่ในแนวแบบรอบๆแปซิฟิกเนี่ยแหละไทยฝั่งตะวันตกของอเมริกาเหนือญี่ปุ่นใช่ฟิลิปปินส์ใช่ตะวันออกออสเตรเลียใช่ชิลีอันนี้มันเรื่องแผนที่โลกนะเนี่ยชิลีมีเขาเยอะชิลีมีภูเขาไฟไหม
คุยกับใคร
คุยเลยคิดอยู่เชี่ยอยากตอบชิลีว่ะแต่ว่าดวงไม่เอื้อกูแหละกลับไปตอบออสเตรเลีย
ถูกเออ
เราต้องอิงที่มันอยู่ฝั่งรอบแปซิฟิกเนี่ยแหละมันเลยเกิดเป็น Ring of Fire ขึ้นมากูจำไว้เลยประเทศชิลียาวขนาดเนี้ยตาต่อ
ข้อ15ครับ
ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับการไหลเวียนของลมในชั้นบรรยากาศลมพัดจากพื้นที่ความดันสูงไปยังความดันต่ำลมพัดเฉพาะในเขตละติจูดต่ำข้อ 3 ลมเกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิในมหาสมุทรข้อ 4 ลมเกิดขึ้นจากการปะทะของแผ่นดินไหวข้อ 5 ลมเป็นปัจจัยสำคัญในการเกิดภูเขาไฟ5 1เลยง่ายเออวะ
ข้อหนึ่งใช่ไหม
ใช่แหละอันหนึ่งมาดูผิดหมดเลยอ่ะ
ถูก <laughs> ข้อสอบง่ายก็ไม่
ไม่เชื่อระแวงไม่มีอะไรเลยนี่ดูเอาเนี่ยดูง่ายข้อต่อไป
ก็ไม่เชื่อ
16 ปัจจุบันมีการถกเถียงกันอย่างกว้างขวางเกี่ยวกับการสร้างเขื่อนขนาดใหญ่เพื่อพัฒนาพลังงานไฟฟ้าข้อใดสะท้อนถึงปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เกี่ยวข้องกับการสร้างเขื่อนมากที่สุด 1. ทำลายที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำ 2. ลดจำนวนการผลิตพลังงานสะอาดข้อ 3. การสร้างผลกระทบเชิงบวกต่อการใช้พลังงานของประเทศข้อ 4. การพัฒนาสิ่งแวดล้อมให้ดีขึ้นด้วยพลังงานสะอาดข้อ 5. ทำให้ชุมชนที่ได้รับผลประโยชน์มากขึ้น ข้อ 1ไง
ถูก
ง่ายไปปะเนี่ยอันนี้ง่ายง่าย
โจทย์เหมือนจะมาแรง
ช้อยอย่างง่ายอ่ะจบ หมวดสุดท้ายมาศาสนา
หมวดนี้ผิดหมด
อันนี้แหละอันนี้แหละ อ่ะ เดี๋ยวนะแป๊บสงสัยพี่สั่งกาแฟไว้ ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลพี่ ตอนนี้อยู่ตรงที่ปักหมุดแล้วอะค่ะอยู่ตรงที่เนี่ยเม็ดอะไรเนี่ย
อ๋อแม ครับ เดี๋ยวให้น้องไม่เอาครับรอนึงนะครับครับขอบคุณครับ
เฮ้ยโอ้
เม็ดอะไรแม
รับสายในคอมเลยนะ
แน่นอนคือมันมีระบบ hands off ไงพี่คือแบบโทรศัพท์อยู่นอกเซตแต่ว่ารับได้เลยแต่โทษทีมาทำต่อไอ้ฝากน้องไปเอาหน่อยมาทำต่อให้เสร็จนี่ขอผิดข้อเดียวนี่คือโหดมากเนี่ยมาข้อ 17 บุคคลในข้อใดปฏิบัติตามพฤติกรรมทางศาสนาได้ถูกต้อง 1. แดงเป็นมุสลิมผู้มีฐานะดีสุขภาพดีบรรลุศาสนาภาพจึงเดินทางไปประกอบพิธีหัจญ์ข้อ 2 รับศีลโดยการรับขนมปังและน้ำองุ่นจากบาทหลวงเพื่อรับประทาน 3. เอกขาวบูชาพระศิวะเจ้าเพื่อล้างบาปในวันขึ้น15ค่ำเดือนมามะ เหลืองต้องการล้างบาปจึงเข้าพิธีอมฤตสังสการม่วงเป็นนาคอยู่ท่ามกลางพระสงฆ์ในพิธีบรรพชาอุปสมบทเอ้ยไม่ใช่หนึ่งนี่แดงไม่รู้เลยข้ออื่นอ่ะไม่รู้ทั้งมามะไม่รู้ทั้งอมฤต
สรุป
ดูไม่ใช่
ตอบลุงแดง
ลุงแดงจานแดง
จานแดง ถูก
<laughs> เหรอ
แดงทำตามข้อกำหนดของศาสนาทั้งหมดแล้วก็ที่ต้องเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ที่เมกะอย่างที่มึงบอก
แล้วก็ ข้อ18ข้อใดเป็นหลักคำสอนของศาสนาพุทธที่เน้นการหลุดพ้นจากความทุกข์ 1. มรรคมีองค์8ข้อ2ศีล5ข้อ3อริยสัจ4ข้อ4การบำเพ็ญภาวนาข้อ5การสวดมนต์ทำวัตรเช้าเย็นเฮ้ย ศีล5ไม่ใช่เน้นการหลุดพ้นจากความทุกข์มรรคอะคือการพ้นทุกข์เปล่าวะการแก้พ้นทุกข์หรือบำเพ็ญภาวนา มั่วหมดแล้วยิ่งพูดยิ่งดูไกลพุทธศาสนาข้อ3อะอริยสัจ4
งง เห็นปะพอทำข้อสอบไปเยอะๆแล้วสมองเราจะตาย
เออ
คำถามคืออะไรข้อใดเป็นหลักคำสอน
อ๋อ
ศีลเป็นหลักปฏิบัติแล้วก็บำเพ็ญภาวนาไม่เกี่ยวกับหลักคำสอนอยู่แล้ว
อืม
สวดมนต์ก็ไม่เกี่ยว
มันไม่ใช่อืม
มรรคเป็นวิธีการ
เออ
แต่อริยสัจสี่ก็คือชัดที่พูดนั่นแหละทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค
อ่ะก็ถือว่าดีปะการไปประกอบพิธีฮะที่เมืองเมกะเป็นหลักปฏิบัติในศาสนาใด
ต้องย้อนไปถามลุงแดงวะ
จานแดง อิสลามครับข้อ3เอ้ยถูกแล้ว ถูกแล้ว ถูกแล้ว
เป็นทุกคนนะอาการนี้
ถูกแล้วถูกแล้วใช่ถูกแล้วไม่มันดูง่ายไปแต่ว่าถูก
ถูกครับ
โอเค
ในเวลาสอบจริงเราจะเจอข้อสอบที่มันลิงก์กัน
ใช่
เป็นข้อโบนัส
ข้อ20
ข้อสุดท้าย
ข้อสุดท้ายละการสวมฮิญาบในสถานศึกษาเป็นเรื่องที่มีความสำคัญในหลายประเทศซึ่งส่งผลต่อความเข้าใจและการปฏิบัติในบริบทต่างๆข้อใดต่อไปนี้เป็นประเด็นหลักที่ควรพิจารณาในการตัดสินใจเกี่ยวกับอนุญาตการให้สวมฮิญาบในโรงเรียนนี่ AI คิดแล้วเนี่ยผมรับจ้างออกข้อสอบได้นะ ให้ AI ทำเนี่ยข้อ1สนับสนุนสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกทางศาสนา 2. การรักษาความสอดคล้องกับระเบียบการแต่งกายในโรงเรียน 3. การสร้างความเท่าเทียมทางศาสนาในหมู่นักเรียน ข้อ 4 การป้องกันเกิดความขัดแย้งทางศาสนาและวัฒนธรรม 5. การเสริมสร้างความเข้าใจในความหลากหลายทางวัฒนธรรมโฟกัสไปที่ประเด็นหลักในการพิจารณาในการเกี่ยวกับการอนุญาตให้สวมฮิญาบในโรงเรียนนะสนับสนุนสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกศาสนาใช่ไงข้อ1เอ้ยถูกปะ
ถูก
เออ
ก็คือประเด็นหลักที่ควรพิจารณาก็คือการสนับสนุนสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกทางศาสนาเพราะว่าเราต้องเคารพสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกว่าเขานับถือศาสนาอะไรเป็นสิทธิพื้นฐานอยู่แล้ว
อืม
มีนโยบายไม่อนุญาตให้สวมฮิญาบในโรงเรียน
อ่า
มี
มันคือประเทศ
ฝรั่งเศสตุรกีออสเตรีย
อืม แต่ว่าคอนฟ lict เนี้ยที่ข้อสอบ AI หามาเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงในหลายประเทศ
ใช่เขามุ่งเน้นความเป็นกลางทางศาสนาคือไม่ให้แบบแสดงออกชัดเจนออกมาแบบเป็นภาพ
คือแบบเราไม่ควรจะระบุว่าเรานับถือศาสนาอะไร
แบบให้เป็นภาพออกมาอะไรเงี้ย
อ่ะก็มีเหตุผลของเขานะ เอาเป็นว่าผมได้ 19 เต็ม 20 รอบหน้าอยากให้ทำ O-NET อะไรหรือข้อสอบอะไรเนี่ยพิมพ์มาบอกหน่อย ตอนนี้มีไฟมารู้สึกว่า O-NET ก็แค่ปากซอย มันไม่ได้ไกลกับผม 10 ปี ก็จริงๆการทำข้อสอบเก่าเป็นเรื่องดีอยู่แล้ววันนี้มาทำเป็นตัวอย่างให้ยังไงก็น้องๆที่แบบสอบอยู่เนี่ยก็เป็นกำลังใจให้ในการแบบไล่ทำข้อสอบเก่านะพี่เชื่อว่ามันจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย อย่างน้อยเนี่ย choice มันก็วนๆไม่หนีไปก่อนนี้แหละหรือข้อสอบอะยังไงก็พี่เชื่อว่าในห้องสอบอะสิ่งเหล่านี้ที่เราทำไปมันจะแวบกลับมาแล้วอาจจะทำให้ได้เร็วคิดเร็วตัดสินใจเร็วขึ้น1วินาทีก็สำคัญในห้องสอบต้องชื่นชม AI สำหรับการคิดข้อสอบมาที่ดูสมเหตุสมผล ถือว่าเป็นข้อสอบที่คิดได้ดีนะดีกว่าข้อสอบที่ผมเคยสอบบางที่
เนื้อหา
<laughs> เขาดึงแบบหลากหลายอย่างข้อฮิญาบอะ
อืม
คือเขาถือว่าเขาหยิบประเด็นสังคมในปัจจุบันน่ะเข้ามานะมาทำเป็นข้อสอบ ถือว่ามันเหมือนแบบเป็นความรู้แบบบูรณาการนี่ถ้าศัพท์สมัยแบบฟังอาจารย์แนะแนวหรือผู้อำนวยการโรงเรียนพูดเนี่ยว่าโรงเรียนเราเสริมสร้างความรู้แบบบูรณาการก็คือแบบนี้
<laughs> อ่า อ่า
เป็นกำลังใจให้นะครับ เดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยถ้าอยากให้ทำโอเน็ตอีกก็บอกได้ เดี๋ยวจะมีวิชาอื่นไล่เก็บกันไป เดี๋ยวถ้ามีข้อสอบจริงอะไรมันๆก็จะยกมาทำแบบทั้งก้อนก็ได้ ลองชี้แนะกันมาหน่อย เดี๋ยวพี่จะทำแต่วันนี้เรียบร้อยนี่
เฮ้ย แล้วนี่มันต้องเสียบชาร์จแบตนะ
น้องชาร์จคือเมื่อกี้ก่อนปิดนี่แบตผมเหลือ 96 นะ แบตรุ่นใหม่เนี่ยมันอึดมาก เห็นเขาบอกว่าใช้ได้ 18 ชั่วโมงนะ เอาเป็นว่านักศึกษาหรือเพื่อนๆที่ทำงานอยู่คนไหนกำลังหาแล็ปท็อปนะครับรีบไปจัดกันที่ Apple Store ได้เพราะว่าโดยเฉพาะนักศึกษาแล้วตอนนี้เขามีโปรโมชั่นสำหรับนักศึกษาทั้งปีด้วย คุ้มคุ้มเวอร์อ่ะโอเคไว้เจอกันใหม่มาจุทำข้อสอบ EP หน้าจ้า